สวัสดีครับร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับวันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นเตา Taiyaki นะครับหรือว่าเตาทำขนมปลานะครับเป็นของขนมแบบญี่ปุ่นนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นขนมรูปปลานะครับแล้วข้างในจะเป็นไส้นะครับจะใส่ไส้ได้นะครับไส้คัสตาร์ด ไส้กรอกอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวเตานะครับเป็นสแตนเลส วัสดุเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวหน้าเตานะครับเป็น เหล็กหล่อเคลือบเทฟลอนนะครับตัวนี้จะทำให้ไม่ติดนะครับ ข้อดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ถาดรองนะครับเวลาเราปิดมาอาจจะมีแป้งล้นลงมาก็สามารถถอดออกไปทำความสะอาดได้นะครับนี่นะถอดข้างหลัง นี่ครับถอดข้างหลังนะครับ แล้วก็ดึงออกไปล้างได้เลยนะครับตัวนี้สะดวกมากนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวเตาเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ ทำได้ครั้งละ6ตัวนะครับ เรามาดูที่ฟังก์ชันการใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบใช้ไฟฟ้านะครับสำหรับไฟฟ้าที่ข้อดีก็คือ ใช้งานง่ายครับนี่ครับเสียบปลั๊กนี่ฮะ เสียบปลั๊กแค่นี้นะครับใช้งานได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานก็ไม่ยากเลยครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดความร้อนได้เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าที่เคยใช้แล้วอาจจะรู้ว่า กี่นาทีนะฮะแล้วก็ตั้งนาฬิกาได้นะครับนี่นะฮะ1นาที2นาที ตั้งได้ถึง5นาทีแต่ลองใช้ดูก่อนนะครับเตาแต่ละยี่ห้อความร้อนไม่เหมือนกันนะครับเราต้องลองใช้ดูก่อนนี่ ตัวนี้ความร้อนจะไม่ตัดนะครับจะมีแค่เสียงเตือนนะครับเราต้องคอย ปิดเครื่องเอานะครับความร้อนก็จะมีตั้งแต่50ถึง300เลยนะครับตัวนี้ให้ความร้อนแรงมากๆเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สำหรับตัวนี้จะมี แผงความร้อนทางด้านบนนะฮะ นี่ครับด้านบน และด้านล่างนะครับเท่ากับว่าจะร้อนทั้งคู่นะครับข้างล่างข้างบนเลย ตัวเตาเป็นสแตนเลสนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับพิเศษนะครับตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ เราลดให้เหลือ 4,590 บาทนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเตา Taiyaki นะครับเป็นเตาทำขนมปลาของญี่ปุ่นนะครับ นี่นะมีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วยังไงแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์และไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับสั่งซื้อได้เลยครับเราจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ 4,590 เท่านั้นนะครับตอนนี้จัดส่งให้ฟรีครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ